หลังจากเดินทางด้วยจรวดขนาดใหญ่เพื่อขึ้นไปทำภารกิจบนอวกาศได้สำเร็จเรียบร้อยนักบินอวกาศเดินทางกลับมาถึงโลกของเราได้อย่างไร มีขั้นตอนอะไรเกิดขึ้นบ้างในระหว่างการชะลอความเร็วจากมากกว่า 20,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงให้กลับมาลงจอดหยุดนิ่งแบบปลอดภัยบนพื้นโลกของเราได้ในวันนี้ครับเรามาเจาะลึกแต่ละขั้นตอนการเดินทางกลับโลกในวิดีโอนี้กันเลย ก่อนจะไปรับชมกันเรามีทำวิดีโออธิบายขั้นตอนการที่นักบินอวกาศเดินทางจากโลกขึ้นสู่อวกาศทำเป็นวิดีโอเจาะลึกไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับสามารถรับชมได้ที่ลิงก์ในคำอธิบายข้างล่างหรือกดที่มุมขวาบนของวิดีโอได้เลยนะครับและฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันไว้ด้วยนะครับทีนี้นะครับขั้นตอนแรกก่อนที่นักบินอวกาศจะกลับมาลงจอดต้องเกิดขึ้นตั้งแต่ก่อนที่ตัวยานจะแตะกับชั้นบรรยากาศโลกของเราเสียอีกด้วยซึ่งขั้นตอนดังกล่าวนะครับก็คือการเลือกจุดที่ยานจะกลับมาลงจอดนั่นเองในส่วนนี้นะครับก็จะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันออกไปยกตัวอย่างเช่นยาน Soyuz จะต้องลงจอดที่ทะเลทรายในประเทศคาซัคสถานยาน Crew Dragon ยานโอไรออนของฝั่งสหรัฐเนี่ยจะลงจอดนอกชายฝั่งที่รัฐฟลอริดาในขณะที่ยาน Shenzhou ของจีนหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจที่สถานีอวกาศเทียนกงเนี่ยครับพวกเขาจะลงจอดในบริเวณทะเลทรายโกบีนั่นเองโดยการเลือกจุดลงจอดเนี่ยจะไม่ได้เลือกเพียงแค่บริเวณเดียวเท่านั้นเขาจะมีจุดลงจอดสำรองเอาไว้ด้วยโดยคำนวณครับจากตำแหน่งความสูงของตัวสถานีอวกาศเป้าหมายที่ยานเดินทางไปสำรวจและช่วงเวลาที่ยานจะกลับมาลงจอดว่าควรที่จะอยู่ในบริเวณไหนของจุดลงจอดณสถานที่นั้นๆของแต่ละประเทศนั่นเองซึ่งความสำคัญครับนอกจากจะต้องลงจอดในเขตแดนประเทศตัวเองเพื่อความง่ายเพื่อเรื่องของความปลอดภัยความมั่นคงแล้วเนี่ยก็จะมีปัจจัยเรื่องของฟ้าฝนสภาพอากาศเช่นเดียวกับเรื่องของทัศนวิสัยในการมองเห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเรือกู้ภัยเฮลิคอปเตอร์ต่างๆที่จะต้องมองเห็นตัวยานได้อย่างชัดเจนไม่อย่างนั้นก็อาจจะเป็นอันตรายต่อการเข้าไปหาตัวยานต่อการระบุตำแหน่งที่ลงจอดได้อย่างแน่ชัดนะครับซึ่งเมื่อขั้นตอนนี้ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนักบินอวกาศก็จะสวมใส่ชุดปรับความดันนะครับอย่างที่เราได้อธิบายไปในวิดีโอที่แล้วว่าแต่ละชุดจะถูกใช้ภายในตัวยานเท่านั้นและเข้าไปนั่งประจำที่ในยานอวกาศ ปิดประตูที่เชื่อมต่อกับตัวสถานีอวกาศและเช็คความพร้อมระบบต่างๆนะครับก่อนที่ยานทั้งสองจะแยกตัวออกจากกัน
Есть расхождение.
We have separation.
Принято. Наблюдаем расхождение.
Copy.
หลังจากแยกตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญที่จะตามมานะครับก็คือการทำ deorbit burn หรือการเดินเครื่องยนต์เพื่อชะลอความเร็วจากมากกว่า 28,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงให้ตกกลับสู่ชั้นบรรยากาศโลกได้อย่างปลอดภัย สำหรับยานอวกาศที่เดินทางไปเป้าหมายอื่นๆ อย่างเช่นไปดวงจันทร์เนี่ยพวกเขาจะมีความเร็วในระหว่างการเดินทางกลับเข้าสู่บรรยากาศโลกของเรามากถึง 40,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งความเร็วที่สูงขนาดนี้เนี่ยจะถูกค่อยๆชะลอลงในระหว่างที่ยานกำลังเดินทางฝ่าชั้นบรรยากาศของโลกเปรียบเสมือนกับได้เจอกับเบรกแบบธรรมชาติเลย แต่การเดินทางกลับเข้าสู่ชั้นบรรยากาศโลกเนี่ยก็ไม่ได้เป็นงานที่ง่ายขนาดนั้นนะครับ สมมติถ้ายานเดินทางเข้ามาทำมุมที่ตื้นเกินไปเนี่ยยานจะสามารถกระดอนชั้นบรรยากาศกระเด็นเข้าสู่วงโคจรที่สูงขึ้นไปอีกได้ เหมือนกับเวลาโยนหินไปกระทบน้ำเนี่ยครับ ถ้าเราโยนทำมุมได้ดีพอ มันจะกระดอนข้ามผิวน้ำไปได้อีกหลายครั้งเลย แต่ถ้ายานอวกาศเข้ามาทำมุมที่ลึกเกินไปเนี่ย โครงสร้างของยานก็จะเผชิญกับความเร็วที่สูงมากๆ ในระหว่างผ่านชั้นบรรยากาศที่หนาแน่นอยู่ และอาจจะเป็นอันตรายถึงโครงสร้างของยาน ที่หมายถึงอาจจะเป็นอันตรายต่อชีวิตของนักบินอวกาศได้เลยนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยการทำ deorbit burn จึงมีความสำคัญมากๆ และต้องเดินเครื่องยนต์ตามช่วงเวลาที่ถูกคำนวณไว้ให้แม่นยำแบบระดับวินาทีเลยนะครับ ห้ามมากห้ามน้อยเกินไป ซึ่งเมื่อผ่านจุดนี้ไปได้แล้วเนี่ยขั้นตอนถัดมานะครับ คือตัวยานจะแยกส่วนกับส่วน Service Module ส่วนที่มีเครื่องยนต์ใช้ในการจุดเพื่อทำการ deorbit นั่นเองครับ เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้มันอีกต่อไปแล้ว ถ้าเป็นยาน Soyuz ถ้าเป็นยาน Shenzhou เนี่ยก็จะต้องมีการแยกกับฝั่ง Orbital Module ตัวที่ติดอยู่ด้านบนของตัวยานที่นักบินอวกาศนั่งอยู่อีกขั้นตอนหนึ่งด้วยนะครับ ซึ่งในส่วนบนเนี่ยก็จะเป็นที่ทิ้งขยะนะครับ อะไรที่ไม่ใช้แล้วบนสถานีอวกาศเสื้อผ้าเก่าๆ การทดลองเศษขยะต่างๆ เพราะว่าทั้งตัว Orbital Module และก็ตัว Service Module เนี่ยครับไม่มีแผ่นกันความร้อนจะถูกเผาไหม้ในชั้นบรรยากาศโลกของเรา และจะมีแค่ตัวยานที่นักบินอวกาศนั่งอยู่เนี่ยครับที่จะผ่านลงมาได้อย่างปลอดภัย ซึ่งขั้นตอนการเดินทางกลับเข้าสู่ชั้นบรรยากาศโลกเนี่ยที่กินเวลารวมแล้วประมาณ 10 นาทีด้วยกันนะครับนักบินอวกาศจะต้องค่อยๆเผชิญกับแรง G ที่เพิ่มขึ้นมาในระหว่างที่กำลังแหวกชั้นบรรยากาศโลกของเรานะครับในการลงจอดแบบปกติเนี่ยภายนอกของยานจะเผชิญความร้อนได้ถึงหลายพันองศาเซลเซียสด้วยกัน และแรง G ที่กระทำต่อร่างกายนักบินอวกาศเนี่ยจะมีมากถึง 4G นะครับหรือเป็น 4 เท่าของน้ำหนักตัวของพวกเขา แต่ในบางกรณีที่การลงจอดในมุมที่ลึกเกินไป เรียกว่าทำ ballistic re-entry เนี่ยนักบินอวกาศจะเผชิญกับแรงมากถึง 9 เท่าด้วยกัน ซึ่งเป็นกรณีที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วครับในอดีต ก็มีทำให้นักบินอวกาศเจ็บตัวไปบ้างเล็กน้อย แต่ไม่เป็นอันตรายถึงชีวิตนั่นเองครับ และหลังจากผ่านชั้นบรรยากาศโลกที่หนาแน่น ตอนนี้ยานอยู่ที่ความสูงประมาณ 10-20 กิโลเมตรจากพื้นดิน ก็ยังมีความเร็วที่มากเกินกว่าจะลงจอดได้อย่างปลอดภัย ดังนั้นในขั้นต่อไปครับ เราจะเห็นว่ายานมีการกางร่มชูชีพออกมา ซึ่งไม่ได้มีแค่ชุดเดียวครับ จะมีตั้งแต่ Pilot Chute ตัว Drogue Chute ก่อนที่จะตามมาด้วยร่มชูชีพชุดหลักที่จะใช้จนถึงตอนที่ยานลงจอดเลย และสำหรับยานของรัสเซียกับจีนนะครับที่มีการลงจอดบนบกพวกเขาจะปลดแผ่นกันความร้อนออกไปเพราะว่า1เลยคือมันไม่ใช้แล้วและ2นะครับเพื่อให้เครื่องยนต์ของตัวไอพ่นด้านล่างเนี่ยได้ทำงานในวินาทีก่อนที่ยานจะลงจอดซึ่งเวลาที่ยานของรัสเซียกับจีนลงจอดเราเห็นว่ามีกลุ่มของฝุ่นควันที่ฟุ้งขึ้นมาอันนี้ไม่ได้มาจากแรงกระแทกของตัวยานนะครับแต่มาจากตัวไอพ่นเนี่ยที่มีการเดินเครื่องยนต์ครั้งสุดท้ายเพื่อช่วยในการชะลอความเร็วซึ่งนอกจากการชะลอความเร็วแล้วเนี่ยเก้าอี้ของนักบินก็จะมีการปรับตำแหน่งนะครับเพื่อให้รองรับกับแรงกระแทกได้ด้วยความน่าสนใจครับคือยานอวกาศของรัสเซียแม้จะถูกออกแบบมาให้ลงจอดบนพื้นดินแต่ก็เคยมีกรณีที่ลงจอดบนน้ำมาแล้วนะครับเกิดขึ้นกับภารกิจ Soyuz 23 ในปีค.ศ. 1976 ซึ่งในครั้งนั้นนะครับนักบินอวกาศก็รอดปลอดภัยมาได้มีแค่ว่าต้องเผชิญกับน้ำที่หนาวเหน็บเป็นเวลานานกว่าครึ่งวันด้วยกันในขณะที่ยานโอไรออนของสหรัฐเช่นเดียวกับภารกิจต่างๆเนี่ยถูกออกแบบมาเหมือนกันครับว่ากรณีที่จำเป็นกรณีที่ฉุกเฉินจริงๆพวกเขาจะลงจอดบนบกได้เช่นกันแต่จนถึงทุกวันนี้ยานอวกาศของสหรัฐนอกจากกระสวยอวกาศที่ถูกออกแบบมาให้ร่อนลงที่รันเวย์แล้วเนี่ยก็ไม่เคยมีการลงจอดบนบกเลย และเมื่อลงจอดเรียบร้อยแล้วนะครับเราเห็นว่ามีทีมเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือเป็นจำนวนมากก็จะมีทั้งทีมแพทย์ทีมเจ้าหน้าที่วิศวกรและก็ทีมกู้ภัยนะครับที่จะทั้งเข้ามาช่วยเหลือตัวของนักบินอวกาศผู้อยู่ในสภาวะไร้น้ำหนักเป็นเวลานานบางทีอาจจะถึง1ปีเลยนะครับขาของพวกเขาอาจจะยังไม่พร้อมกับการรับกับแรงโน้มถ่วงบนโลกของเราก็จะต้องมีทีมแพทย์ทีมต่างๆเข้ามาดูเช่นเดียวกับทีมวิศวกรนะครับที่จะเข้ามาตรวจเช็คสภาพของตัวยานอวกาศว่าเป็นอย่างไรกันบ้างและเก็บกู้นำกลับไปยังโรงงานกลับไปยังศูนย์ซ่อมบำรุงเป็นลำดับถัดไปนั่นเองในขณะที่ทางด้านของนักบินอวกาศเนี่ยครับก็จะเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูสภาพร่างกายไปทำกิจกรรมไปทำการ debrief ตัวภารกิจต่อ ซึ่งนี่ครับคือเรื่องราวแบบคร่าวๆของการเดินทางกลับโลกโดยนักบินอวกาศตั้งแต่จากการโคจรอยู่รอบโลกด้วยความเร็วเกือบถึง 30,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจนกลับมายืนอยู่บนพื้นโลกของเราได้อีกครั้ง หลายคนอาจจะเคยเห็นเราได้ทำวิดีโอนี้มาแล้วในอดีตนะครับ
แล้วพอพวกเขาขึ้นไปแล้วเนี่ยการกลับสู่โลกจะเป็นอย่างไร
แต่ในครั้งนี้เนี่ยครับเราได้ปรับปรุงเนื้อหาเอากลับมาทำใหม่ให้ทั้งมีความละเอียดเข้าใจได้ง่ายขึ้นและมีเรื่องราวที่เจาะลึกมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับก็หวังว่าจะชอบคอนเทนต์แบบนี้กันนะครับเรื่องหน้าอยากให้ทำเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยถ้าชอบคอนเทนต์นี้สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง KornKT เพื่อสนับสนุนช่องของเรากันได้นะครับหรือสามารถส่ง Super Thanks และ Super Stickers เข้ามาสนับสนุนการทำงานของพวกเรากันได้เช่นกันครับวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่รับชมถึงตอนนี้ครับผมKornKT ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ